เดี๋ยว นี่เหรออีกัวน่า อันไหนอีน่ากลัว อีกัวน่า เป็นไงลูกสบายไหม สบายไหมอยู่ในนี้เองกัดเข้าป่ะเนี่ยฮะ เองทำร้ายใครไอ้ยมันอ๋อนี่ไงสีเขียวลูก นี่ไงตัวสีเขียว ทีแรกแม่มองไม่เห็นนะเนี่ยอ้าวทำไมตัวนี้มันไม่เปลี่ยนสีอ่ะ อ่า
เป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่
เออดูดิ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมหันหน้ามาหน่อยนะ ไม่อร่อยอ่ะไม่ได้กลัวเขาหรอกไม่ได้นั่น ตัวอะไรอ่ะ นี่มันมีชีวิตป่ะเนี่ย มันนิ่งเงี้ย ตัวอะไร หันหน้ามาลูก
อันนี้4 ขวบแล้ว
โหอยู่นี่มา4 ปีแล้ว
นี่หมีเหรอ
หมี
อยู่คนเดียวด้วยไม่มีเพื่อนน่าสงสารจังนั่น
โอ้ดูนาง
ควาย
ลงน้ำด้วย
นู่นค่ะมีเพื่อนมีเพื่อน
อ๋อมีเพื่อน
ชื่อภูกระดึง
อ๋อชื่อภูกระดึงมาจากภูกระดึง
แน่นอน
อ๋อนี่เหรอพัดหลงจากแม่น่าสงสารเนาะดีไม่ตายอ่ะ
แต่ว่าจะมีอีกในรูเนี้ยเนี่ย
น่าสงสาร
พัดหลงจากแม่ไง
ร้อนไง
อ๋อร้อนเนอะนี่หลุมเนี่ยไม่ร้อนอ่ะนั่นนั่นนั่น
3 เดือนยังไม่หย่านมเลยมั้งตอนนั้นนะเนาะ
ร้อน
แล้วก็ทำที่ให้ดีด้วยนะเนี่ยมีโพรงมีอะไรมุดเล่นด้วยนะ
ตด
ชีวิตสัตว์ก็อย่างเงี้ย
อืม
เสือสองตัว
ภูกระดึง
ภูกระดึ
ภูกระดึง
งน่ารักจั ง
ภูกระดึง
เออหนูชื่อภูกระดึงเหรอ
ภูกระดึงเอาทำไมมันหยุดอ่ะ
หนูพูดภูกระดึงนั่นน่ะนั่นน่ะน่ารักเลย
เอา
เธอตูดให้เราด้วย
มันน่ารักเนาะ อ้าวไปแล้วออกมาโชว์หมีอึหมีอึหมีขี้แตก ไอ้ตรงหมีขี้แตกแล้ว บ้านคาไหนบ้านคาคนไหนชื่อบ้านคาออกมา มันไม่ยอมไม่เห็นหน้าหนูมันอื้อแตกอยู่นู่นนะ
พ่ออยู่ในท่อนี่อีก
<laughs> อื้อแตกอยู่ข้างในนู่นนะ
นอนหงายท้องอยู่นี่
ไม่ยอมออกมาตัวนี้เขานอนซุ่มอยู่อุ้ยมีสี่ตัวเนี่ยสองตัวอยู่ในนี้ สองตัวอยู่ในหลุมเนี่ย
น่ารักจัง
อืม
ครับ
ตัวน้อย น่ารัก
มันโตได้แค่นี้ใช่ไหม
อืม ตัวเล็กนิดนึงไงลูก น่ารัก กระโดดใหญ่ เอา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  เอา กระโดดใหญ่
เดี๋ยวมันควรร่วงห้างปล่อยห้าง
เอากระโดดใหญ่เลย เอาเอา
กินจิ้งหรีด
โอ้อร่อยใหญ่เลยลูก นั่นนั่นนั่นน่ะ
เลือกกินด้วยนะ
อ่ะ
มันเลือกกินด้วยไหนไม่กินมันทิ้งเว้ย คนตีน เออแกล้งกันอีกเฮ้ยเก๋มันแกล้งกัน ไปดึงหูเฉยเร็วดิ
อยากออกไปแย่แล้วดิ
น่ารัก
กัดได้ เลือดไหลไม่หยุด เลือดมันจะไหลไม่หยุด มันจะเป็นแผลเล็กๆ
ได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเขี้ยวมันกัดเลือดนะโดนกัดเลือด